สบายดีพี่น้องวันนี้ก็มาพ้อกับแม่น้องบางออนกับสิพาเลาะสวนคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้หลังจากตัดหญ้าแล้วพี่น้อง ตัดหญ้าแล้วก็มาใส่ปุ๋ยพี่น้อง ตัดแล้วแล้วก็มาใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิพาพี่น้องเลาะสวน ปุ๋ยใส่แล้วแล้ว ผมมีเวลาพี่น้องเอ้ย ผมมีเวลาสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่างานกะ ช่วงนี้งานหลายพี่น้องบ่จักโยงแหน่บ่จักตีดอกปลายกิ่งเนาะช่วงนี้ช่วงออกดอกออกหมากพี่น้องเอ้ย ตัดหญ้าแล้วแล้วอันนี้คือแปลงในพี่น้องแปลงที่สองเนาะ แปลงที่สองที่แม่น้องบางออนมาดูแล นี่แปลงใน ตัดหญ้าเรียบร้อยพี่น้อง ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย ทั้งปุ๋ยทั้งปุ๋ยเลยพี่น้องเอ้ย ไผเอิ้นจันฉันคือว่าใส่ปุ๋ย บรรยากาศอยู่ในสวนก็จะอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้แปลงในพี่น้องแปลงในสวน ที่มองอยู่เป็นหลักๆเนาะ มีสองแปลงพี่น้องมีสองสวนเนาะ อันนี้คือสวนในของแม่น้องบางออนที่มาดูแล <coughs> สวนที่สองพี่น้อง เพราะว่ามองอยู่สวนมองอยู่มีสองแปลงมีสองสวนพี่น้อง อะไรพาพี่น้องมาชมสวนใน อันนี้สวนใน ตัดหญ้าแล้วแล้ว ใส่ปุ๋ยเรียบร้อย ถ้าพ้นบ่มากก็คือว่าได้เปิดน้ำฮดเนาะพี่น้อง ตัดหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย ใส่ให้มันงามให้ต้นมันใหญ่ นี่ก็ใหญ่อยู่เนาะ ให้พี่น้องเบิ่งสวนในอันนี้สวนแปลงในเนาะ อันนี้คือแปลงในพี่น้อง แปลงมองอยู่มองห้องอยู่ก็ ก็งามคือกันพี่น้องก็ใส่แล้วเรียบร้อยเนาะ นี่แปลงที่สอง อันนี้ก็มีห้องคือกันได้พี่น้องแปลงนี้ก็ได้มีห้องคือกัน มีหมองอยู่คือกัน อันนี้คือใส่แล้วแล้วพี่น้องก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบัดที่นี่ <coughs> อันนี้สวนในพี่น้องไอ้สวนเรียน สวนที่สองเนาะ ดูแลอยู่กะ มีอยู่หาหกแปลงพี่น้อง อันนี้สวนหมองอยู่ สวนที่สองเนาะ ตัดหญ้าแล้วใส่ปุ๋ย บรรยากาศก็คือฝนสิตกพี่น้องถ้าตกมาก็ดีเนาะเพราะว่าใส่ปุ๋ยแล้วเลย สบายดีทุกคนเนาะ นี่สวนในพี่น้องเอ้ย แปลงในตอนนี้แปลงสวนที่สองแปลงอยู่ใน ลม ลมเย็นวอยๆพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องเลาะสวนมานี่ ใส่ปุ๋ยอย่างเรียบร้อย ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ สิพาพี่น้องมาชมสวนบ้านนี้ มาเลาะเบื้องต้นพี่น้อง ส่วนนี้ยังบ่ได้ลงสารเลยพี่น้องไปเรียนสาว ยังบ่ได้ลงพี่น้องเอ้ย ปีหน้าพี่น้อง ปีหน้าจะลงสารเอาดอกเอาหมากคือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย ปีนี้ก็เห็ดไปหลายแปลงแล้วยันบ่ทันเนาะพี่น้อง แต่นี่ก็ยังสิบ่ทันแล้ว แปลงนี้คือคือบ่ได้ลงสารแปลงนี้ อันนี้สวนที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ต้นทุเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย แล้วแต่ผู้หมักหาเอาสวนก็ได้ ใครหมักต้นสูงก็เอาต้นสูง แต่แม่น้องบางออนมีเบิดสุสูงสุต่ำพี่น้องเอ้ย ทั้งสูงทั้งต่ำมีเบิด แต่อันนี้ก็งามงามเลย อย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย งามบ่มีทางติ ต้นอย่างสวยงามเลย เห็นป่ะพี่น้อง อันนี้ก็น้ำสางพี่น้อง น้ำสางบอลเขาเปิดหด ถ้าพ้นมาเขาก็เปิดเอาน้ำนั่นนี่หดเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งไปรอบๆ ทั้งพระก็คือคือพลสิมามาให้กับใครอยู่เนาะพี่น้องใส่ปุ๋ยไปใหม่ครับ อันนี้แปลงในเนาะพี่น้องแปลงที่สอง ต้นทุเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้พี่น้อง ตัดหญ้าแล้วก็ ใส่ปุ๋ยต่อ ใส่แล้วแล้ว ใส่แล้วแล้วก็พาพี่น้องเลาะเบิ่งต้นทุเรียนหรือว่ากกหมากทุเรียนเนาะพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งสำนีก่อนพี่น้องค่ะเบิ่งคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบเพียงสำนีก่อนเด้อพี่น้องบ๊ายบายไปก่อนเด้อ